แล้วก็จับไว้ได้แล้วก็เป่า แล้วคาบได้เหรียญได้แล้วก็มาเป่าแล้วก็คาบเหรียญ มีเหรียญอยู่
คุยกับ
เอาเหรียญให้ได้ก่อนต้องเป่าออกทั้งหมดแล้วคาบ แล้วก็
สับละกาก็
เหมือนเดิมก็คาบแล้วก็ถึงจับก็ขายก็คาบคือเก่า
มองเห็นเฮ้ยเป็นหนวก
พอเสร็จอนุปั๊บแล้วยืน คนยืน
ไว้เกีย
คนยืนอันนี้ถ่ายยังเนี่ย คนยืนคนแรก จะได้รางวัลเพิ่มอีกเพิ่มเท่าไหร่ อีก20 บาท โอเคไหมรู้เรื่อง เดี๋ยวแป๊บนึง รอฟังสัญญาณ
กี่ทานกี่จานเนี่ยสี่เลยเหรอ
เออสีดิ มาถ่ายตรงนี้ดิมาถ่าย
แล้วต้องถ่ายเริ่มแต่นี่ดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ไฟมันไม่ออกวะ
เอออย่างนี้แหละมันกลางคืน
เออยืนน่ะยืนก่อนนับ1 ถึง 3นะ
หนึ่ง
1 2 3เร็ว เร็ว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  ข้ามเลยนะข้ามเลยเอาข้ามได้ข้ามได้เฮ้ยฟังนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าเดียว
เข้าไปได้เอาเข้าไปได้ เข้าไปได้เออ
เอาหายเลยครับ นี่ไง
เอา
กินเลยมา
ไม่ได้
ห้ามใช้มือ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเห็นเหรียญละไปไหนแล้ว
เอา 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 เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยทำอะไรตอนนี้
ไม่หมดอันนี้ยังไม่หมด
มันได้เหรียญไปแล้วเหรอนั่นน่ะ
ดูเหรียญด้วยโอ้เดี๋ยวอันนี้ได้กี่เหรียญ เออโอเคเดี๋ยวอันนี้คือคนชนะคือคนนี้ ยกมือหน่อยเออ
ป.6 ไงป.6 ไง
โอเค
เดี๋ยว
ถ่ายรูปหน้าด้วยมาถ่ายหน้า ไป หันหน้านี่ก่อนหันหน้านี่
ให้คะแนนความทุ่มเทด้วยโอ้เดี๋ยวหน้าใครเละที่สุดมารับรางวัลไหนหน้าใครเละที่สุด
เอามา
เออหันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย มาเลยใคร โอเค
โอเค
เอารางวัลมาให้หน้าสวยที่สุดด้วย
หน้าสวยที่สุดเลย
เอาไปมา
เอา
แม่งได้เหรียญหาสองเหรียญเหรียญหาสองเหรียญเอาด้วย
เอารางวัลหน้าสวย เอายังไม่ชมเลยโอ้ยน้ำลาย
ไหนไหนไหนยิ้มหน่อย
เอาจับรางวัล
โอ้
ไหนที่หนึ่งเมื่อกี้
นู่นนู่น
อันนี้
แบกของ
อันนี้ไม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้คือคาบเหรียญไม่หมด
ข้าวเหรียญได้หมดไอ้นั่นได้ที่หนึ่งไอ้คนนี้
อ้าว
เอารุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก
เล็กเลย
เอารุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก
ไป
เอารุ่นนี้ก่อนไหมเอารุ่นนี้ก่อนไหม
แล้วลุงบองก่อน
เอารุ่นกวางก่อนแบวน้ำใส่เร็ว
น้ำไม่ต้อง
เอาน้ำไม่ต้องเหรอเอาแป้งมาเท
เอาแป้งมาจุ
เอาไอ้กวางแบวแป้งมาดิต้องแบวแป้งมา
แม่เขาจะหมู ไว้แม่เขาไปแป้งหายเลย
นี่แหละกวางจะรอบนี้แหละเอาเนื้อใส่ก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเค ไอ้ปนเทียนไม่เป็นหรอกมาพอ
ไอ้ไปไหน ไอ้แล้วได้ไปแล้ว
นี่นะ ไอ้ครับมือไหน
ไอ้ช่วงนั้นขาบอล
ไม่ช่วยกูไม่เอามาขึ้นมาจากเหรียญ
ไอ้เรื่องนี้นอนมาเฮ้ย
แอบนอน กูมือได้
ไอ้สองนั่นกูก็ดกออกแล้วกูก็ขาด ปืนเลยเหรอ ดีกว่า
เอาน้ำไปเอาน้ำมา
ไอ้มอน
เทใส่อีก
แม่
มันวอน
ไอ้มอนกูขึ้นมาไอ้มอนยังปูปูปูอยู่เลย
เออ
แต่กูว่ามึง
ไอ้มอนน่ะน้อยกว่าเขายังชนะเลย
ขึ้นก่อนเลย
อันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหรียญ5 2เหรียญต้องคาบให้ได้หมด2เหรียญนะ
ไม่ต้องมาบอกแล้วผ่านไปแล้ว
พลาดไปแล้ว
คือชูด้วย2เหรียญถึงจะ เอาน้ำมา
แต่ว่าสองเหรียญ ไหนแล้ว ขอเล่นก็บอกหนึ่งเด็กใครเป็นเด็กหน่อย
โหรางวัลได้อย่างไรยังจะมาเล่นกับเขาอีกนี้เขาได้เรื่องไปไร
เฮ้ยอยากจะไหนนี่ว้าวตะวัน
เหรอ
เรื่อง
ต้นกล้ายังถึงต้นกล้าหรือยัง
มายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้
แม่งดูน้ำเขาเลยแล้ว
บอกกูไม่ดูกูเอาไอ้พายุมืออ๋อเหรียญ
เอาตีเอาดี
ไม่เอาเลยละมอนละมอนกัน
แข่งกับเขาดิ
เลย
เฮ้ยแล้วกูไม่
เมื่อเจมได้กี่บาท
เอาดีเดี๋ยวก็ดีรอก่อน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  โอ้ยน่าจะเละหน้าดูเลยรอบเนี้ย ห้ามขี้โกงน้องนะเว้ยใครโตห้ามขี้โกงนะเว้ย
เป็นพี่กู
เออห้ามขี้โกงนะเว้ย
ไหน3คนเหรอ
สามคนดิตีไม่กล้านะ โอ้
ขึ้นไป
มาเร็ว ไปเอาอีกจานหนึ่งไม้ต้นกล้าเร็ว ไปอีกไม้จานนี้ ไปอีกจานหนึ่งไม้ต้นกล้าเลย
เอาเหรียญก่อนแล้วก็ไปเป่าแป้ง
เอาปาก
เนี่ย
เนี่ยปากข้าม เหรียญ
เอายังแม่
เอายัง
หนึ่งสองสาม
อันนี้สามคนใช่ไหม
สามดิ
เดี๋ยวมีคนวิ่งมาด้วย
มาเร็วจ้า ใครจะเล่นอีกคนนึงบ้าไปเลย ไม่ โอ้ยเจ้ายิงผมยาว
มันเลยสายแล้ว
ไอ้นั่นใครเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่นมาเร็วมาเร็วเอา
ตัวน้อยปัสละละ
เอาไปสิ
เอาเลยเอาเลยสามคนนี่แหละสามคนนี่แหละ
คนบีมยืนดูนะนึกว่าจะคาบโอเค
เอาบีก็จะเล่น
เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน
ใครเป็นพี่ห้ามขี้โกง
วิ่งตัวไหนอ่ะ
ไอ้อันสุดท้ายมันมีสองเหรียญนะถ้าไม่ได้สองเหรียญแล้วชู สองเหรียญถึงจะเป็นที่หนึ่ง เพราะมันมีสองเหรียญ
ฟ้าได้เงินรางวัลเงินรางวัลเยอะจังเลยวะ
ยืน นับ1 ถึง 3นะหนึ่งสองสามเริ่ม
เอาบีมเร็วเร็วบีมเร็ว
เริ่ม
กว่าบีมกว่า
เป่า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 
โอ้ย
เป่า เป่า
โอ้บางแสงเอาเป่าอีกลูกเป่าอีกเป่าเป่าเป่าเออเอาเป่าอีกเป่าอีก เป่าอีกเร็วเป่าอีกเร็ว เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก บีมเป่าอีก ไม่เป็น
เอาเอาเอาอย่าบังแสงอย่าบังแสง เฮ้ยมาเลยกว่า เอาสองเหรียญนะครับสองเหรียญ
โอ้ ยตายโอ้ยตาย
เอา
เร็วเร็ว เร็ว
เดี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ยอะไรน้ำทิ้งมามา สองเหรียญนะครับ
เอาเอาเอาโอ้ยเอายากจังเลยเอายากจังเลย โอ้ยเอาแม่เร็วเอาแม่เร็ว
ห้ามมือจับห้ามมือจับห้ามมือจับเอา เอา
โอ้โหโอ้โห
ห้ามมือจับห้ามมือจับเอาปากคาบเลย
เอา
เอา ปากคาบ
สองเหรียญเนี่ย
สองเหรียญ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ไหนไหนไหน เหรียญห้าสองเหรียญใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อน
เดี๋ยวเร็วดิไม่ได้ เร็วเร็วดิ ยังเต็มหน้าแล้ว ยัง
ได้สองเหรียญ
ไหวไหม เอาไม่ไหวไม่ไหว
โอเคยุก
เอาจะไปล้างหน้า โอ้ตาย
โอ้ย ไป
เอารางวัลรางวัลโอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ปีนี้มันชนะเขาจริง ๆ ด้วยน่ะ
เดี๋ยวเตรียมน้ำมา
ไปน้ำ
เฮ้ยน้ำหายยัง
บีมได้ทั้งเหรียญไหมลูกฮะ
ไหนได้เหรียญไหม
น้องหน้าสวยไหมเนี่ย
เอาหน้าสวยไหม
ไหนดูหน้าคนที่หนึ่งไหนเนี่ยก็ได้ที่หนึ่งคนนี้ใช่ไหมโอ้โห
โอ้ปีนี้เขาเอาจริงเลยไปสั่งขี้มูก
โน่นไปล้างน้ำเอ้ยเดี๋ยวคน ไอ้นี่หน้าเล็กกว่าเขาใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยหน้าสวยที่สุดในบรรดาทั้งหมด
โอเค มารับรางวัลรับรางวัลหน้าสวยมาก
ไม่ใช่เขาแข่งกัน3 คนนัวคนนี้คนเซ็ตเขานี่มั่วตลอด
เอาเลย นี่อะไรเนี่ย้
โอ ยอ่อนนะ แพ้เขาทุกป
ไม่มายืนีทางนี้มันไม่เห็น
เป็นพี่เขาซะเปล่า
อ่อน
อ่อน
เวลาเป่าต้องรับตาลูกกระเป๋า พอ
เอามารับรางวัลมารับรางวัลแจกรางวัลเลย
ยืนก่อนยืนก่อน ไหนเขาได้ที่หนึ่ง
มาชมหน้านู่นนู่น
ตาจะแบ่งกูแดงมาดู เลยตาเป็นแดงเขาตักเป่าแดงไหม
โอ้โหคนได้ที่หนึ่งเป็นตัวเล็กจังวะ
นู่น ปีนี้เขาเอาจริงปีนี้เขามาเอารางวัลโดยเฉพาะ
อ้าวรับรางวัลครับคนที่หนึ่ง เฮ้ยสุดยอด
ไปหาซื้อไปเอาโป่งมาเป่าดีกว่า
อ้าวปุ่มอยู่ไหน โอเค
เอ้ย
เดี๋ยว
เรามีเกมอะไรมีเกมอะไรมีเกมอะไรนำเสนอ
แม่อยู่จุ่ม ไม่น่าเชื่อไอ้แมนจะได้ กูไม่ชนะลอยกูนี่
ยังเลยอ่ะ ให้สองคนนั้นอ่ะ คนละจานเลยดีกว่าสองคนเขาอ่ะ
คนไหนอ่ะ
นั่นไงต้นกล้าเร็ว
มาแข่งไหมลูก
คนละจานเร็วนี่เร็ว
ต้นกล้าได้กล้าลงป่ะน่ะ
300กูมาแล้วชนะเลย แข่งกับพี่บินไหม ไอ้แมนคือเนาะ จานหนึ่งอ่ะ
มันมีลูกโป่งเหรอ
นี่ไง
ได้8 บาท